หมายเลข เก้าสิบเอ็ด ครับสราวุฒิ แซ่เจ็ง โอ้ย น้อยสายไหมโกดังหนึ่งหกแปด
สหายอีโวอีโวจงเจริญเฮ้
โอ้เมื่อวานคุณพูดอย่างนี้นี่ เจ็ดจุดเก้า เลยนะ เออ
เมื่อวานเหมือนจะดีนะครับ
ครับ
เมื่อวานท่านี้เลยครับกระโจนออกไปแต่พอวิ่งจริง
ใช่ อืม
สิบสองห้า ครับ
ไอ้ซุ้มล้อคุณเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่เมื่อก่อนเป็นคุณอย่าไปเนี่ยคุณจี้ไปใจดำผม
<laughs>
ไม่ถูกนะ
เออ
ข้างหนึ่งสองชิ้นสองข้างสี่ชิ้นตอนนี้สามหมื่นกว่านะมือสองอ่ะ
คือเอาผมเอาตรงๆนะ คือกลายเป็นว่าสมัยก่อนที่เราเล่นรถเงี้ย ก็อย่างที่บอกไปเชียงกงของถูกหยิบเดินเตะกันเดินอะไร
เออถูก เออ
สมัยนี้จะเล่นรถแบบนี้นี่คือต้องคิดแล้วคิดอีกนะ
ถูก
คุณซื้อรถมาได้ก็จริง แต่ว่าโอ้โหแต่ละชิ้นส่วนแพงมาก
แพงสุดๆนะครับแต่จะแพงแล้วคุ้มค่าก็
นะฮะเออ
เอ พี Motor
มาครับผม
ฮะ
หวานเจี๊ยบ
ฝากนิดหนึ่งนะลูกพี่ฮะ
หวานเจี๊ยบ เมื่อวานนี้รถมีปัญหาวิ่งได้ สิบสองจุดห้าสองศูนย์ มาดูรันนี้ครับ น้อยสายไหมต้องแก้
ต้องเอาแล้วครับ
ครับ
สุดทางแล้วครับ
PROStreetAWD Drive
เรียบร้อยครับ
อ่า
อีกแล้วครับท่านน่ารักมากครับ
ครับ
น่ารักมากครับโอ้ยสหายอีโว
อืม <laughs> ครับ
เวลาอีโวไปไม่ถึงฝั่งฝันใจผมเหมือนจะสลาย
โอ้โห น่าเศร้า
ผมไม่อีโวทั้งใจ
ครับ <laughs>
<laughs> แล้วแมงบาดใจคือสีเดียวกับรถกูด้วยรุ่นเดียวกับกูเลยแล้วรถกูก็พังอย่างนี้ตลอดเลย
เออ <laughs> เออ
ไอ้ของผมที่พังเนี่ยเพราะผมไม่ค่อยได้ขับ
ครับ อ่า
เออ
รถพวกนี้มันต้องขับเรื่อยๆฮะ
ครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้มันนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เครื่องยนต์รถผมคันเดียวอะทำทำทุกอย่างยกเว้นเครื่อง
อ่า
เออมันอยู่มาสี่ปีกว่าแล้ว
เรียกว่าเก็บรายละเอียด
เออ
ส่วนต่างๆที่เราเห็นแล้วก็ง่าย
เออ
นะฮะ แต่เครื่องแล้วเมื่อไหร่อะ เมื่อไหร่จะรื้อ
ปีนี้ปีหน้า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 จะรื้อประกอบใหม่
อ๋อ ครับ
โอ้แต่มันก็อยู่มาสี่ปีแล้วนะ
แล้วสายไฟอ่ะ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอ โอเค
เออเปลี่ยนแล้วเหลือแต่เครื่องเหลือแต่เครื่องแต่มันก็ปกติดี
อืม ครับ
ทุกวันนี้พยายามขับให้มันพังฮะ
น่ะ ทำไม
คือไหนๆก็ประกอบอะเปลี่ยนหมดอยู่แล้วอะก็ให้แม่งพังๆคาตีนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
อ่า อ๋อ <laughs> เออ
เออแต่มันไม่พังฮะเพราะว่า
ครับ
Quadratec เขาทำมาดี
อ้าว
นี่กูโฆษณาแล้วเนี่ย
ครับ
เอ พี Motor Quadratec ขออนุญาตนะฮะเจ้านายครับสปอนเซอร์ส่วนตัวฮะ
อืม <laughs> อ่า